สวัสดีครับก็นะฮะกลับเข้าต้อนรับเข้าสู่รายการ Laravel Tutorial อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปจากคลิปที่แล้วถึง3 week นะฮะ ก็เราก็จะกลับมาต่อนะครับ ทีนี้ ก็จำไม่ได้แล้วนะว่าถึงไหนก็เดี๋ยวพอดีเห็นตรงนี้นะครับว่า ข้อมูลของผมเนี่ยมัน list ตามลำดับแบบ วันที่ก่อนหลังเนาะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็นหลังอันล่าสุดขึ้นมาข้างบนนะฮะ นั้นก่อนที่เราจะไปเนี่ยฮะในไฟล์ น่าจะอยู่ใน routes.php นะฮะ ในส่วนนี้ ที่เราใช้ colon all แบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องเติมตรงนี้ไปสักหน่อยนะครับ เปลี่ยนทั้งนิดนึงให้มันเป็น อะไรนะ colon order นะฮะ order by นะฮะ เอา create at แล้วกัน นะครับ desc นะฮะ แล้วก็ get แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวบล็อกของผมเนี่ยมัน order จากตามวันที่สร้างนะครับ ดังนั้นก็ไป test ดูก่อนเลย นี่จะเห็นว่าวันที่สร้างล่าสุดก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนละ นะครับ ก็ดูวันที่อาจจะเพี้ยนไปบ้างนะฮะ เวลาก็ ตอนนี้ของผมเป็น8โมงเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเพิ่ง create ไปเป็นตี 1นะครับ เพราะว่ามันเป็น GMT time นะฮะ เดี๋ยวต้องไปแก้ locale นิดหน่อย นะครับ แต่คงเอาไว้ก่อนละกันนะรายละเอียด ทีนี้ ต่อมานะครับ โอเค ผมได้ทำการสร้างละ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปทำส่วนในของ edit นะครับ edit นะดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะ เอาส่วนเอา edit box เอาไว้แถวเนี้ย นะไปแถวตรงเนี้ยนะครับ ไปตรงข้างล่าง SDF แล้วกันนะครับ edit ครับ โอเค ในหน้า list นะฮะผมจะเอาตรงนี้ นะครับ เป็นลิงก์อันนึง ลิงก์นะฮะตรง content นะครับ span หน่อย link left นะครับ ไปที่ blog edit ตามด้วย id ของมันนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มใช้ blade syntax ครับ blade tag content แล้วฮะ พวก ภาษาของพันของ Laravel มันเนี่ยนะฮะ ก็ใช้ง่ายๆเลย blog id อย่างนี้ไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ปิด tag A แล้วก็เขียนว่า edit นะฮะ ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดผมกลับไปเนี่ย refresh เราจะเห็นหน้าลิงก์ที่ไปหน้า edit เนาะ โอเค ของผมมันไม่เป็นเนาะ ผม อ๋อ ผมใช้ list เฉยๆดังนั้นเดี๋ยวใช้ PHP echo ไปก่อนนะครับ นะฮะ ไม่ใช้ blade template ไม่ได้นะครับ โอเค มาละ edit 4 edit 3 สังเกตนะครับ ข้างล่าง edit 2 edit 1 นะครับ ทีนี้พอเราคลิกไปเนี่ยจะต้องเจอฟอร์มที่ไปหน้า edit เนาะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี นะครับ อันนี้คือรูปแบบการเรียกใช้นะครับ ผมก็ก๊อปไปก่อน นะฮะ ซึ่งก็ต้องไปเพิ่มใน route นะฮะ อันนี้เป็น blog write นะฮะ ก็ต้องเป็น blog get นะ get id ที่ผมต้องเปลี่ยนเป็นเลข4นะฮะ เลข 4 เปลี่ยนเป็น id แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันแล้วก็รับพารามิเตอร์แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัว route เนี่ยนะจะสามารถเซตให้เป็นพารามิเตอร์อะไรก็ได้นะครับ ตามลำดับนะครับ ตอนนี้เช่นตอนนี้ผมเป็น id นะครับ อันนี้ id เป็น date แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวแปร 2 ตัวแบบนี้ มันก็จะผูกตัวแปรค่าที่อยู่ในส่วนเนี่ยนะครับ ในรูปแบบเนี่ย id กับตัวแปร id นะฮะ ส่วน date ก็จะผูกกับ date แต่ถ้าเกิดผมสลับกันนะครับ date กับ id อย่างนี้นะครับ มันก็จะผูกตามลำดับปกตินะครับ date ตัวนี้ก็จะไปผูกกับตัวแปร id นะครับ ตามลำดับก่อนหลังไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าให้เรารู้ว่า เอ๊ะไอตัวเนี้ยมันควรจะเป็นค่าแบบไหนนะครับ ซึ่งในอนาคตเราสามารถ fix มันได้ว่ามันจะเป็นยังไง ดังนั้นในส่วนของ blog write เนี่ย blog edit เนี่ยนะครับ มันก็ต้องไป อันแรกเลยคือเราต้องไปเอาข้อมูลบล็อกนะฮะ มาจากอะไรนะ มาจาก Object ของเรานะฮะ ก็คือไฟล์ตามด้วย id นะฮะ ไฟล์ id ขึ้นมานะครับ เราอาจจะใช้ find or fail ก็ได้นะครับ มันจะมีอีกคำหนึ่งนะครับนะฮะไม่มีไฟล์เฉยก็ได้นะเอาไฟล์ก่อนนะครับ ตัวคำสั่งนี้นะครับ ตัว Laravel ก็จะไปทำการselect star from blog where id เท่ากับ id มาให้ นั่นก็คือไป get บล็อกตาม id ที่เราระบุมานะครับ เมื่อเราได้มาแล้วเราก็เอาไปผูกนะเข้ากับ view ของเรา นั่นก็คือหน้าจอของบล็อกนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ blog edit นะฮะ แบบนี้ จากนั้นก็ต้องผูกตัวแปรนะฮะ with นะฮะ blog equal blog นะฮะ แบบนี้ ทีนี้เมื่อเรารันนะครับ อ๋อ นี่ผมลบนิ้วก่อนนะฮะ นี้เมื่อเรารันโปรแกรมในหน้านี้นะครับ คือหน้านี้แหละ ผม refresh ปุ๊บ มันก็จะแจ้งใหม่แล้วว่า เออ อ๋อ ผมใส่ผิดอันนะครับ อันนี้ออกด้วยลืมนะก็แจ้งว่า blog edit not found ดังนั้นเราก็จะต้องไปทำ blog edit ต่อไปนะครับ blog edit นะครับ ของผม โอเค อยู่ตรงนี้นะมันไม่มี edit ดังนั้นผมก็ก๊อปจาก write ไปเป็น edit ง่ายๆก่อนนะครับก๊อปมาแบบนี้ปุ๊บนะครับนั้น action ของผมเนี่ยแทนที่จะเป็น blog slash write ก็จะเป็น slash edit นะครับ เพื่อที่จะใช้ method edit ซึ่งแม้ว่าผมยังไม่ได้ทำก็ตามนะครับ แต่ทีเนี้ยข้อมูลที่เราต้องเอามาเนี่ยก็คือต้องมา binding เพิ่มใน field เนาะ เพราะว่าไม่งั้นพอเรา refresh เนี่ยนะฮะ ข้อมูลก็จะไม่มีนะครับ title กับ content ก็ดูแบบว่างๆเนี่ยไม่รู้จะ edit อะไรนะครับ ดังนั้นเราก็เอาข้อมูลมาแปะด้วยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง ตรงนี้นะก็คือ value นะครับ p echo นะฮะเปิดปิดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาพิมพ์ตัวแปรคือ blog point title นะฮะ แล้วก็ข้างล่างนี่ text area ก็เช่นกันนะครับ text area ก็เอาใส่ไว้ข้างใน text area เลยอย่างนี้เป็น content ทีนี้เราอาจจะต้องมี hidden field นิดนึงเพื่อความชัวร์นะครับว่า input type hidden นะฮะอะไรนะ name id นะครับ ก็ value ก็คือ echo blog point id แบบนี้ ปิดนะครับ ทีนี้เราก็กลับมารันใหม่ จะเห็นว่าข้อมูลเดิมเนี่ย มันก็จะปรากฏขึ้นมาละนะครับ พร้อมกับการตรวจสอบ element ดูว่า เอ๊ะนะฮะ ตัวข้อมูลของเราเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับนะฮะข้อมูลมาตรงไหมมี hidden field id หรือเปล่านะครับ ถ้ามีแล้วนะฮะก็ถูกต้องนะครับ นี่เราก็จะ submit เพราะว่าการ submit ของผมเนี่ยจะไม่มีการส่งไปที่ ไม่บอกว่า edit มันเป็นตัวแปรอะไรเนาะในรูปในกรณีนี้ ก็เลยต้องใช้อ้างอิงจาก hidden field id เป็นหลักนะครับ เพื่อความปลอดภัย ดังนั้นใน edit นะครับ ก็จะเป็น post นะฮะผมก็มาทำในส่วนของ post ถ้าเรากด save ตรงนี้ก่อนปุ๊บ จะเห็นว่ามันบอกว่า method not found exception นะครับ เพราะว่าเรา post ไปที่ edit ไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องมาสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ route post นะครับ route post blog edit แบบนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนการทำงานก็ไม่ต่างกันมากนะครับ คือเอาข้อมูลจากฟอร์มมาให้หมดนะครับ ก็คือมีทั้ง ID เนาะ input get id แบบนี้นะครับ แล้วก็ title content ทีนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้คำสั่งไฟล์เอาบล็อกของอันเก่ามาก่อนนะครับ พร้อมกับการแก้ไข แล้วแก้ไขได้2 field เนาะก็ก๊อปทั้ง2 field มา แบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟเซฟเสร็จแล้วก็ต้อง redirect กลับเนาะ return redirect กลับไปที่บล็อกนะครับกลับไปที่บล็อกก่อนนะฮะแบบนี้เท่านี้นะครับ ตัวการเซฟก็จะเสร็จสิ้น จากหน้านี้ที่เรายังเน่าอยู่เรา refresh นะครับ เพื่อส่งข้อมูลอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่าโอเค น่าจะกลับมาได้ ทีนี้ผมจะไปแก้อีกครั้งหนึ่งให้เปลี่ยน ASDF เป็น hello world แบบนี้นะครับ แล้ว submit ก็เป็น hello world ละนะฮะไม่ยาก ทีนี้ในขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะทำการ delete นะฮะ delete นะครับอันนี้ผมจะทำอีกวิธีหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า delete เนี่ยมีหลายแบบนะครับเริ่มจากวิธีแรกก่อนนะครับ ก็ผมก็ต้องสร้างในส่วนของหน้าที่จะไป delete นะแบบดั้งเดิมเลยนะครับ สร้างหน้านะฮะที่จะไป delete ครับเปลี่ยน edit เป็น delete ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น delete นะฮะสร้างหน้าไปง่ายๆนะครับ จากนั้นก็ copy จาก edit ไปเป็น delete นะฮะข้างในนี้ผมก็ใส่ read only เอาไว้เนาะเพื่อที่จะไม่บังคับไม่ให้เขาแก้นะครับ ถึงแก้ไปก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าเราก็อยู่ดีนะครับนะเพราะเราก็สั่งลบมันอยู่ดีนะไม่มีประโยชน์อะไรนะแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็ใส่ไปนะครับ แบบนี้ใส่ read only ครบทุกอันละนะครับ เราก็ลอง refresh หน้านี้เอา edit ยังไม่ขึ้นผมลืมเซฟในหน้า list ในหน้า list นะครับผมก็ใส่ span อีกอันหนึ่งเนาะเพื่อที่เราจะเอาลิงก์ของ edit ของ delete มาไว้นะฮะก็แก้เป็น delete นะฮะแก้เป็น delete ละdelete มา ผมกดมาปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าจอให้เราไป delete นะฮะ นี่ผม submit เลยนะฮะ มันก็ต้อง delete ไฟล์นี้ออกไปนะครับนะฮะทำไมมันถึงไม่ delete นะครับ เพราะผมยังไม่ได้แก้ว่า action เนี่ยมันไปไหนนะครับ นั้นใน delete เนี่ย ผมก็จะยังไป edit อยู่ เห็นไหม ผมก็เปลี่ยนเป็น delete นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น delete ปุ๊บนะฮะ action ตัวนี้ก็ต้องไปดูที่ root ว่ามี delete หรือยัง ซึ่งตัวนี้ก็ยังนะครับนั้นผมก็ทำการ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ เป็น delete ที่ไม่มี id เนาะ แล้วก็ get ก็เป็น post นะครับ นี่คำถาม id เราเอามาจากไหน ก็ต้องมาจากฟอร์มที่เขาส่งมาเนาะ ตรงนี้นะครับ อย่างอื่นเราไม่สนใจว่ามันจะส่งมาหรือเปล่า เราส่งดูแค่ id เป็นหลัก จากนั้นเราก็สั่ง delete blog ซะ blog point delete แบบนี้นะครับ เมื่อเราสั่ง delete แล้วนะครับ ก็ต้อง return กลับไปหน้าบล็อกนะครับ เพื่อที่ผู้ใช้งานเนี่ยเขาจะได้อะไรนะ เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม delete ใหม่ ปึ้ง submit นะหายไปละนะครับ ก็ hello world หายไปทีนี้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องการให้ delete ของเราเนี่ยมันทำอยู่ตรงเนี้ยนะฮะกดปุ๊บรับลบปั๊บเลยนะครับ วิธีมันก็มีวิธีแบบเบเบอยู่อันนึงก็คือเราทำแบบ basic เลยแบบดั้งเดิมไม่ใช่ก็คือเราแทรกตรงนี้ลงไปนะครับ span นะฮะนี่เราก็ใส่ฟอร์มนะครับ ซึ่งเราก็ไปก๊อปจากส่วนของ delete มาตรงนี้เลยนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะฮะ แล้วแต่นะครับเผื่อก๊อปมาเลยดีกว่า ตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มอื่นทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้เป็นมีแค่ ID เดียวก็พอนะครับ มี ID เดียวก็พอนะฮะ แล้วอันอื่นก็ลบไปให้หมดนะครับ เท่ากับนี้คือในช่วงฟอร์มนี้ก็จะไม่มีการแสดงผลอะไรยกเว้น submit อันเดียวนะครับ value ตัวนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น delete แบบนี้ นะครับ เพื่อที่จะบอกว่าปุ่มนี้ปุ่ม delete นะ นะฮะพอ refresh ปุ๊บปุ่ม delete ก็จะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม นี่ผมก็กด ก็จะ delete ไปเลยนะครับ แบบนี้ นะ ก็ 12 นาทีละนะก็ผมก็เรียกว่า ทำเสร็จกระบวนการ CRUD อย่างง่ายให้ดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมดูนะครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ